สกินสวยมาก ปราสาทจอมมารโอ้โห ฐานสี่ เราจะยังไม่ไปไอวี ไอวี เฮ้ย ตอนนี้ไม่ปิง เยี่ยม เราจะยังไม่ปั่น เพราะว่า จุดเกิดน่าจะใกล้หันมาก อันนี้
<laughs>
โอ้ไม่ปิง เป็นเรื่องที่ดี
ทำทำไมทำไมหมึกมันต้องเหลือแค่ซองแดงทำไมหมดซองส้มมันต้องหมดก่อน
ไอวีคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งใคร เบนอีกแล้ว เบนอีกแล้ว เอ้แต่ตาแรกที่เจอเบนคือ ก็รอดแปดคน
ตกใจนึกว่าพี่เล่น skin หมอ skin นักร้อง
มันมันยังไม่กลับมาขายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ่ะ
อุ้ยไว้ไว้น้องเพิ่งเห็น
มีมีไว้มีไว้ ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตบ้านมิชิโกะเลยคือแบบคิดในเรื่องฝั่งนู้นไม่ออก
น้องเออน้องน่าจะได้แต่รอของต่อไป
เก๋ใช่ไหม
ใช่เอ๋ล็อตนี้เขามีดีนะที่น้องสั่งล็อตแรกอ่ะถ้าสั่งล็อตสองคือไม่มีเครื่องประดับแบบพี่ง่ายๆเลย
ไอ้เก๋เก๋รอบนี้มันถืออะไรนะถือถือถาดใช่ไหมไอวี่
ทานข้าว
โอ้โห
อืมจริงๆน้องอยากจริงๆอะน้องอยากพีไอ้นี่ด้วยเอามาขายแยกแต่ว่าไม่พีเออของเออของอูฉางด้วยแต่ว่าน้องแต่ว่าน้อง
โอ้โห วาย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 
แต่ว่าน้องไม่คิดจะพีพีของต่อเพราะว่าเออพอแล้วไม่มันแพง
พอแล้วมันแพง ทุบ
มันแล้วมันไม่เห็นด้วยนะ
เออไม่เห็น
คือมัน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 แบบว่ามันมันมันแรงกว่าที่น้องจะรับได้อะพี่ราคามันอะ จริงๆอะราคาน้องรับได้แหละแต่ว่ากระเป๋าแต่ว่ากระเป๋าตังค์น้องน้องค่อนข้างเออช็อตนิดนึง
กระเป๋าตังค์ค่อนข้างจะช็อต เข้าใจแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ล้มอยู่ไหน อ่า
ไม่ใช่อะไรน้องน้องต้องเก็บไว้สำหรับค่าเทอมมสี่มมเอ้ยไม่ใช่มห้ามหกด้วย
อืม เข้าใจแหละ มหาลัยอีก
เผื่อแม่น้องจ่ายไม่ไหว
มหาลัยอีกนะ
ใช่น้องต้องเก็บเผื่อมหาลัยด้วย
เฮ้ย พรุ่งนี้ออกจากบ้านอีกแล้ว ถึงแม้วันนี้จะออกมาแล้วก็เถอะ แต่ออกแบบตอนเย็นๆ สี่ทุ่มครึ่งจัดไปวันนี้
ไม่นะ
ก็เปิด ก็เปิดช้าด้วยไง
ว่ะ
วาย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 เราน้อยโดน ไอหวี หล่อนจะมาไหม เอานี่ไปก่อน กูจะโดนแห่เองไม่ได้ ชงเหล้าก่อน
เล่นด้วยได้โว้พี่
แป๊บหนึ่งสิ
ได้
<laughs> รอรอรอเมื่อกี้ไปเล่นกับคนในดิสพี่คิวมา เอาอีกแล้วเหรอศิลาอาถรรพ์อีกแล้วเหรอ
ถ้าใครจะลงไปช่วย อ๋อมีคนลงไปแล้ว โอเค I need a shotgun
จอยจะเพลย์ไหมจ๊ะ จอยจะเพลย์ด้วยกันไหมจ๊ะ
กำลังส่งเอ่อระหว่างแมทอยู่
Why here?
ผู้ใด ส่ง
Why here?
ส่ง
ส่งไปแบบนี้แหละ
ตาแรกที่เล่นน่ะถ้าตาแรกที่ไปเล่นน่ะเจอด่านนั้นอ่ะพี่ความทรงจำพอ
โหยตาแรก ตาแรกเจอ เจอแซงแล้วเจอไอเบน แต่ดีนะรอดแปดคน โคตรดีรอดแปด
แต่จะบอกว่าหนูหนูเจอหนูเจอใครไม่เจอเจอเยเบลอะเจอน้องเจซิวอะ
อะ อือหือ
แล้วอีกอย่างคือเหมือนเหมือนแบบอูชาบอกว่าไอ้นี่จุกนานไอเซียคนนี้จุกนานไปแล้วมาช่วยลุมหน่อยดิแมรี่อะไรเงี้ยลุมแม่มเลยขอบคุณครับสำหรับผมสำหรับที่ทำให้ผมแต้มตันแต่ผมไม่ยอมให้คุณฆ่าผมหรอกบาย
งัด งัดหลุม
ทั้งงัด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 
หลุมอยู่ตรงนี้หลุมอยู่ทางนี้
เมเมลลี่โคนนี่กำลังขี่แมลงอยู่พี่
ฉันไม่กล้าเล่นเมลลี่ในแปดสองอีกแล้วแหละ
ทำไมเหรอเผื่อเปิดเผื่อปิง
ไม่ต้องมาไอวี่โอ้โห
เฮ้ยประตูโหประตูมอร์เฟียสด้วยเฮ้ยจะรอดแปดวะนี่แต่ว่าถ้าแบบถูกช่วยออกมาแล้วมีไทยอยู่อะยังกินไม่ได้นะ
แตก อ่า พรมแดง แต่กำลังจะวิ่งไปสุสาน
ข้าม หนูจะปิ้นไปฟันแตกใหญ่
เกือบลั่นกดน้ำหอมแล้วไง
เดี๋ยวจะเหมือนพี่ตอนนั้นใช่ไหม จะกดข้อความไปกดน้ำหอม
ห้องมีโบสถ์ใหญ่พี่ห้องมีโบสถ์ใหญ่ห้องมี
โอเค
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆนี่เลย
โอ้ยปิ้งไก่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 
อะเฮือ
เกือบลั่นแล้วเกือบลั่นแล้ว
ไก่ปิ้งไก่อยู่กับลูก
น้องน้องติดปอกแป๊กน้องติดปอกแป๊กมากไปแล้วแบบว่าน้องกำลังจะง้างมือ
เฮ้ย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 ไหนวะไหนวะ
กำลังจะแบบว่ายื่นนิ้วไปกดน้ำหอม
อยู่อยู่อยู่กำลังอยู่กำลังมือลั่น
เออ
ลั่นนี่
คือแบบว่าจะลองว่าจะลองหัด
ว่าย
ว่าจะลองหัดกินแต่ว่าไม่กล้านึกออกใช่ปะ
นึกออกนึกออก
แต่อย่าเลย
ถ้าใจไม่สู้เราก็อย่าสู้เลยพี่
โอ้โหพี่พี่
แต่อย่าเลย
หาย
แต่อย่าเลย
หวัดดีจ้ะ
คือกลัว
ถ้าอยากลากมานะ
กลัวเมาแล้วไม่ได้สติ
เหมือนมันเอาเหมือนมันเอากั้นหน้าต่างมาแฮะ
เอาเอามามันเอามามันเอามา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ติด
ไม่ห่วง
สิ่งที่พี่ติดตอนนี้คือ ชาเย็น
ไหว
ก็พอละ ชาเย็น
อ้าวพี่จับมือกันเขาไม่ตาม
แล้วแล้วฉันจะลั่นไดฮาร์ดไปทำไมเนี่ย
อืม ชาเย็น
น้องก็
พี่
ก็เออโกโก้มิ้นท์ไม่ก็ชาพีช
ว้าหนูโกโก้ธรรมดาพอง้าง
นั่น
แต่ของหวานอะ
ตี ง้างตีเลย
แต่ของหวานอะถ้าถ้าไม่ถ้าแบบว่าถ้าน้องน้าวใจคือมันน้องคือมันโน้มน้าวได้แหละแต่ว่าหน้าน้องเวลากินของหวานจะผะอืดผะอมหน่อย
เฮ้ยแล้วกดทำไมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือเอ้ย
จะกดทำไม ลั่นกดทำไม
ก็จะชวนกินของหวานคำหนึ่ง
ไอช็อก กำลังกินช็อกโกแลตอยู่ช็อกโกแลตไปโดนมันกดให้
คำหนึ่งเรื่อง อืม
ไม่เดินวนอ่ะเดินวน
ขนมช็อกโกแลต
วาย ล้ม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 
ไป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 
โอ้
ล้มล้ม
ยแย่ว่ะ
หลุมหน้าสุสาน
อ๋อ
มีบอลไฟสองยิบหายละ
โอ้สุด อืม
รู้สึก
คนนะ
รู้สึกอยากอยากยื่นน้ำหอมให้ไอ้นี่มากแต่ไม่ได้ <laughs> รู้สึกอยากยื่นน้ำหอมให้มาก
ไม่ไม่
ไนท์ท้ายท้ายหมดเมาเมาดอบบินนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เว้ย ไม่ไม่นะพี่มันไล่เดียวเลย
ได้ค่ะพี่ชายแต่ว่า ได้ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆขอเครื่องหลังบวยเสร็จก่อน
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมันโดนมันโดนบอลหนูเขาไหมอุ้ยหมอก
ไม่กะลีด
มันปามันปาหมอกใส่หัวหนูโอมเลย
บึม
ไม่พี่พี่พี่
ปึ้ง ไม่ใช่
อืมไม่ดิถ้าถ้าจะภาพจริงๆน่าจะเป็นไอ้ยักษ์
ทำอะไรอะแจ็คมึงทำอะไร
เฝ้าหนูเขาปิดหน้าต่างปิดเพื่อ
ผมรอเขา
อ๋อมันน่าจะปิดเพื่อการกระโดดแน่เลยพี่
อ้าย
อาชิต
สวยละ
เสร็จ
กูสวยละ
ล้มแล้ว
แย่ละค่ะไหนไหนไหวไหมอืม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ล้มแล้วเดี๋ยว
ต้องล้มคนหนึ่งอะ
ต้องต้องหย่อยอะต้องหย่อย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 
ทันทัน
เจ
อ่ะเข้ามาแล้ว
ทันทัน
คิวบ๊ายบาย
เออ เขาเดินกลับ
เขากลับไปเขากลับไปนายมากดหัวหน่อย
พี่ผมมาแล้วพี่จะปวด
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดอะฮิวให้ฮิวให้ขึ้นก็พอ
เขา เขาเออเขาไปเอาพี่เขาไปเอาพี่ไอ้นี่ต่อพี่เนโกะต่อ
หาพี่ต่อ ตลอดไปโอ้แต่แบบอะไรนะใหม่ๆนี่มันก็นานก็เหลือเกินโทษนะกูมีแจ็คค่ะ
ไม่น่าซนเลยแหมเกิดผิดพลาดทางเทคนิค
เขา
แม่ดาว
ไม่เขาก็ไม่ไอ้นี่นะ
ผิด ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เขาเรียกว่าอะไร เขาก็ไม่บิงนะไม่บิงไม่วางปีปีไม่อะไรเลยรอหมอกเหรอหล่อนรอหมอก
ขอชงแป๊บนึง อืม
เอาเอาได้เหรอ
ไอ้นี่มันรอหมอกอย่างเดียวเลยพี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันรอหมอกจริง
เอาได้ ผมแล้วตอนไหนวะตอนนี้นะโอ้
ไปไปไปปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จเลย
ไป
มันได้เสร็จ
เทเลมั้งเทเลมั้งถ้าเกิดมันเอากั้นหน้าต่างมายืนมอง
โอ้ย
เทเลเทเล
ทำไมผมกดเนี่ย
นั่นไง
ทำไมผมกดแล้วมันไอ้นี่อ่ะมันมันบั๊กอ่ะไม่ต้องเล่น
สา
มานี่ อืม
เปิดเครื่องใหม่เลยเปิด
สุสาน
ว้าว
เครื่องใหม่
หลังแรกโอเคไม่ใช่เมอร์เซนแต่จุกไปร้อยร้อยยี่สิบสี่วิก็โอเค
ว้าว
เปิดกล่องคอยกันเหลือเหลือดอบลินวิ่งวิ่งอยู่
ไม่ใช่ตัวถนัดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออพี่แจ็คเขาผมยังไปนู่นสปอร์ต
แล้วทำเขาหลุดเองแล้วทำเขาหลุดการหายตัวด้วยนะ
พี่แจ็คมานี่
เฮ้ยนายสุสานพี่เจอนาฬิกา
อือโอเคพี่ขอยังไม่หมดเลยพี่
ถ้าหมด
jetpack ยังเหลือแต่ว่า jetpack ล็อกตัวหมดแล้วสวย
ถ้าหมดแล้ววิ่งมาเอาได้
ทีเถอะสักทีเถอะสัก
เก่งมากมาก มีบี้บี้เมนฉันเลยบูบูบี้ได้ตามใจเลยเมนฉันอะ
สวัสดีครับแจ็คไปดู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 โอ้โอ้ไปไหนกันนะไปไหน
อุ้ย มองผ่านหน้าไปน่ากลัวมากง้างตีเลยทีเดียว
ไม่ไหวแจ็คสวัสดีครับ
มันหนักเกินที่น้องจะรับไหวเพราะฉะนั้นน้องไปช่วยดีกว่า
ใหญ่ใหญ่ภูไม่กล้าจุด
แจ็คผมขอโทษครับผมไม่ไหว
ข้ามหน้าต่างเล่นทำไมก่อน
ปิดหน้าต่างไง
ข้ามหน้าต่าง
เขาเดินไปไปไหนไม่รู้
เตรียมนะจ๊ะเตรียมนะจ๊ะ เตรียมแล้วนะจ๊ะ
โอเคครับพี่
เขาไม่ได้แคมป์ว่ะพี่เขาไม่ได้แคมป์ว่ะเขาเดินไป
ไม่ได้แคมป์นะสิเพราะเห็นหย่อยเห็นน่าจะมีคนเดินมา อาจจะต้องเลยเฟส
อ้าว
อาจจะเลยเฟสนะ
ช่างมันไม่เป็นไร
ต้องเลยอ่ะต้องเลย ระวังนะ
ช่วยเลย
ขอบคุณครับพี่ชาย
นอน ระวังอย่าอย่าเป็นหมอกนะอย่าแต่ตายหมอกตายหมอก
เออ
อะ
มันเป็นหมออะพี่
เออเดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 ตั้งตัวไม่ทัน
เทเลเพิ่งใช้
คนละประตูเลย เทเลน่าจะมาแล้วแหละ
เทเลเพิ่งใช้น่าจะอีกไม่กี่วิอะพี่อีกไม่กี่วิเนี่ยแหละ
เขาเดิน เขาเดินไปแล้วเขาเดินไปฝั่งบุไอ้ไอ้นี่แล้ว ผมแดง
ผมแดง
เขาเดินไป
เห็นเห็นออร่าอยู่ เห็นออร่าอยู่
เอ้ยเทเลเทเลพี่
ไม่
ไปรอลงหลุมไปเลย
<laughs>
อ่าแล้วหลุมอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค
ก็ตรงนั้นนั่นแหละ
นั่นแหละ
ลาก่อนล่ะที่น้ำหอมเล่นเล่นเล่นลากาลาก่อน
โยนมาละ
โทษนะแต่คนแรกเสียเวลาเหลือหนึ่งเครื่องน่ะ
โยน